เอาละครับ
มันไหล ไหลไปเลยอย่าเดี๋ยวยากมึง
ไปแล้วครับ Sportster ห้าห้า โอ้โหมีบินไนท์เอ็ดด้วยครับ โอ้โห โอ้โห วันนี้บินไนท์เอ็ดนะครับ
ผมได้ทุกสถานการณ์ มีเก็บกดโย่บินไป ต่ำๆโย่โหงสูงไป
บินได้ใจจริงๆครับ
อย่าโอ๊ต มันขายแปดพันห้า
โอ้โห มีบิน Sportster ไนท์เอ็ดด้วยนะครับ เนี่ย วันนี้ ครับมาจากอันประตูกรุงเทพครับชมรมประตูกรุงเทพมา
ตั้งความเร็วมาไกลเลยไอเอ็ดอ่ะ มึงได้ลงมาดิ
โยบินไนท์เอ็ดมาดิโยบินไนท์เอ็ดมาเลย
เนี่ยปึ๊ดเลย ลากยาวไปเลย
โอเคครับ จะ landing กันนะครับ ให้เลยโยกมาหน่อยนึงอะถึงจะลงได้ สวยงามครับ